สบายดีป้าลุงสบายดีสุขชนชุบังชุบอน พอกับช่องน้องพาโชคอีกแล้วป้าลุง
โอ้ยมาเลย
โอ้มาใส่เสื้อคุยเนาะ
โอ้มึงนี่มาใส่น้ำลาย
อืม
เสื้อ
เสื้อคุย
กำลังต้นน้อยใช่จะอาบน้ำแล้ว
ฉันอะไรใส่น้ำลายก่อน
อยากใส่เสื้อคู่กันก็ว่าเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ก็บ่ตาบ่ตาเพ่นเลย ก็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 
ว่าหย่างเข้ามานำกันบ่เรื่องเออซะกัน เมนูหยังมันนี่ เมนูไก่
สวยไก่
ซั่วไก่มัน
สียังไม่ได้ฮ้อน
สาวเหลืองกับสาวขาว มาพ้อกัน
บ่อยากใส่สีเหลืองมันสิงำกัน
เอา เอาบ่อยากเป็นกอคอคอก็ว่ากันไป โอ้ย
กาขับไข่ บ่ หรืออิหยัง
อืม
กาขับไข่บ่
กอขอคอนะกอไก่ขอไข่คอควาย
A B C ไม่อยากเป็น A B C บ่
กอไก่ขอไข่
ไม่ผักเอาบ่ คือเฮ็ดจังไง
เบี้ย
เออ อีหยัง มาทำไม
ฟอม
ใส่บ่หีบใส่บ่ปีบน
ว่าย
พอครัวบ่
บ่เฮ็ดกับกันยัง
เจ้าบ่ปี ชิมเด้
ที่มันเปลี่ยน เฮ็ด ต้องห่วง
บ่เฮ็ดในคมปี ตัดคมชิ้น
วาย ไปกินไปได้
โอ้ยมียังหัดๆอยู่
โอ้ยล่างจนนั่นเลย
แง่ๆ ตัวฮะ
จะตัวบ้านะ
ใส่บริฮี
โอ้
ปรุงแล้วปรุงแล้ว ข้าวคั่ว
เอาหัวพักมาด้วยหน่อย
หัวผักมาซองหนึ่ง
หัวมันละใส่บ่ได้เอาใบมันขึ้นมา
พริกขั่ว
รอนะเดือนหน้าเจอกันพัทยา
แป้งนัวใส่เลย
กูบอกกับครับ พี ซีเอ็กซ์
ฮะ
แต่ยังกูบอก เขาไม่เอาหรอก พี ซี อะไรกูก็ไม่เอา แค่ขับ พี ซี เอ็กซ์ มัดใจไม่ได้หรอก
นั่นแหละพี่น้องมาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนมาอีร้อยมากินข้าวลูก
หนึ่งสามกล่องสองกล่องเลยก่อน
กล่องเดียวมันอยากแล้ว
อ้าวฮ้อนหัวสิแตกก็ดึงผ้าห่มมาตุบบ่อน
ไปเลยป้าลุง
อ้าว หนาว อีร้อยหนาวบ่
อาบน้ำบ่สุก
บ่อีร้อยหนาวแต่บ่ ฮะ เอาแม่
ชั้วไก่กับหนึ่งผักอี่ฮุมไปลง
แซ่บบ่ กินกินแซ่บ ไอ้ก็ล่ะ อืม เรื่องไปครับ หนูก็ยอมดูว่าอ๋อไอ้ที่เอ้ย
อ่ามีบ่นั้น
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ เอาบ่วงจะได้บ่ซะ
อืม
มาสดบ่
เป็นมาสุก
ทำไม โอ้โหหมัดมันบ่อยากใหญ่ เออแง่งอ้าวกินกับงอกเลย ลงมาหมัดใหม่
ปลาครบแล้ว
อืมพวกน้อยนะฮะขาย บอกข้าวหมูแป้งหน่อย นี่กิน
ปัญญามันทำเป็นมันจะแก่
อืม แต่ยังว่ามันเคยเป็นหัวปี มันหักเลยไปเอา ถ้าไปหนังไปเบิ่งหมอเส้น หนังไปเบิ่งโอ้ย มันจะแก่แล้ว
อ้าว
เอาลูก น้ำน้ำน้ำลูกนะ เก่าก็เป็นมีแต่ต้นนี้กับต้นหน้าประวอน มันปงคอย หน้าประเล่นมัน ละลาย น้ำลงน้ำ เออ น้ำน้ำน้ำกัน น้ำน้ำ น้ำเป็นยัง รวมใหม่ น้ำน้ำ น้ำเขาน้ำเขาอย่าอม
สองจะฟัง
น้ำครับกันเลย มามาให้น้ำมามา น้ำมา ไม่ได้ตาคนเลยเนาะ
อืมเบิดมายังนะเบิด มาหยัง
มาไหมฮะ
เบิดเลย
กินข้าวนะ
อืม
เบิ้ล
กินข้าวเว้ย กินข้าว
กินแล้ว
กินข้าวยัง
มี
กินข้าวอยู่บ่น่ะมันกินแต่มีบ่
แม่มันกินกันก่อน เบิ้ลกินค่ะ
ยังไม่กิน
เบิ้ลกินมาม่า
บอกเกลือบอกอะไรแบบนี้
กูยัง
อันนี้จะให้ไป
เอาลูกอ่ะ
แล้วก็นับลงเดียวกันเบิด
กินของมาเด่นนะเบิ้ล
บอกว่าคือบอกให้ไปเลย
อันนี้
เกลือ
อันนี้อันนี้
อะไร
นะ
โอ้ สองตื่นอยู่
เอา
ไม่จองเบิด
เอา
มันติดคออันนั้น
ขอก่อนนะเลย อืมมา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 กินข้าวก่อน อาจารย์เอาไปขายมากาว้าก็จะซื้อแซ่บแซ่บ อืม
บ่มี
มาก็เห็นบ่ มันอึด การทำงานกัน แซ่บแซ่บแซ่บยากกัน
มันแข็ง
แม่แค่
มันแข็ง
ไปคน มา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 กินข้าวกันลูกเอ้ย มานี่ก็สมาพาควรแล้วพี่น้องมาฝากขอลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้พอพอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคนะเด้อพี่น้องสบายดี